แค่ปะยางเองพี่ผมทำเองมา
ไม่ได้คันนี้ต้องกู เจ้าของแม่งเหียน เออแล้วแกกลับมาบ้านทำไมตั้งเดือนหนึ่งอะ มีอะไรบอกได้นะเว้ย
เป็นแฟนกันแล้วเหรอ
เปล่า
อ้าวอยู่ๆหายตัวไปอย่างงี้เป็นเพื่อนกันอยู่ปะวะ
เงียบเหอะ
นั่งกันดีๆรู้อยู่ว่ารถกูแรง
ทำไมกูไม่เคยเจอเขาเลยวะ
คนไหนวะ
ก็คนที่นั่งแท็กซี่มากับเราไง
มาเอาจดหมาย
จดหมายแฟนไง
กูเห็นมึงพยายามแล้วกูเหนื่อยเหนื่อย
อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ ฉันคงต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครเขาบอกหรือไว้เขาเดาเอง
มีใครมา แฟนใช่ปะ
เก็บ ทำอะไรผิดอ่ะ ก็มีความรักตามวัยอ่ะ